สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อู่เป็นเอกดีไซน์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับมาดู รถเทรลเลอร์ลากจูงนะครับ ฟู้ดทรัคขนาด สาม เมตร สอง เพลา สี่ ล้อ นะครับ ต่อโดยอู่เป็นเอกนะครับ งานนี้เป็นงานฟู้ดทรัคที่ลูกค้าจะนำไปขายพิซซ่าที่จังหวัดภูเก็ต นะครับ ขนาดบรรทุกได้ประมาณ สองตันห้า แล้วก็มีระบบเบรกนะครับ ระบบเบรก ระบบเบรกเนี่ยเราวางไว้หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบบาร์เปิด ออกข้างนะครับ ซ้ายและขวา นะครับ เพื่อวางสินค้า แล้วก็ด้านท้ายนะครับ แบบเปิดลง เป็นทางขึ้น แล้วก็ทางเข้านะครับ ก็จะเป็นประตูบาร์อีกชั้นหนึ่ง เปิดไปซ้ายและขวา ส่วนไฟนะครับ ด้านบนเนี่ย เราวางไว้ ซ้ายกับขวานะครับเป็นสปอตไลท์ แล้วก็ตรงกลางเป็น ไฟในตู้นะครับ สองดวง งานโดยทั่วไปเราก็จะปูด้วยอลูมิเนียมลายกันลื่นนะครับ ส่วนกันโคลนนะครับ ก็จะเป็นงานอลูมิเนียมลายกันลื่นนะครับ เพื่อป้องกันสนิมแล้วก็ความสวยงาม ยางเราเปลี่ยนเป็นยางใหม่นะครับ ทั้งสี่ล้อนะครับ ส่วนงานพื้นของเราก็จะเป็นอลูมิเนียมลายกันลื่น ทั้งหมด นะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็ ความสะอาด ก็จะดูแล้วสะอาดตานะครับ